ห้องมันไม่ติดอยู่ในป่าอย่างข้า
เอียง
หนู
เฮ็ดเอียงซั่นดอก
ห่างหนูก็อยู่
ห่างหนูก็เฮ็ดเอียง
ก็ใส่เบ็ด
ห่วย ผมจะมาห่างนั่นบ่
เออเบ็ดก็ใส่แต่เบ็ดจะวางทำ
ได้ห่างบ่ละบาดหนู
ห้องก็ห่างมัน
โอ้มีควางอยู่บ่
มีปวดปุ่นแล้วมันต้อง มีอยู่เงาเดียว ก็อย่างข้ายุ่งเดียว
ใส่ไว้รอได้ใส่ไว้รอน้ำข่อยเดินบ่
พุ่นไว้อยู่เต็นลุ่ม
โอ้ ปลาได้บ่บาดนี้ปลา
บัวบัว
เออ พ่ออ้ายเพิ่นอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เลยจอดถามทักทายเพิ่นครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาหาใส่เบ็ดแล้วก็เอาบ่วงมาพร้อมมาห่างหนู
เฮ้ยเอาไป
ฮะ
ไปแล้วตัว
มันเศร้าได้จักตัวหรือสองบ่หรือจังไดนี่ล่ะ
มันเบิดบ่อยู่นี่
บ่แล้วเนาะนี่ก็ใส่ขาไว้เลยเด้นี่นี่สิไปยามอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> สิไปยามอยู่เดี๋ยวนี้
นี่นี่ก็ยังก็เที่ยวอยู่กันเที่ยว
เจ้าคือบ่ใส่กันหรือใส่ไว้แล้ว
ใส่หมองเอายามรอบเห็นมื้อเช้า
โอ้ใส่ไว้แล้วเห็นบ่ เอาที่
ว่าแล้วว่าใส่สิไปใส่
เอาไปใส่ทำไมฮะ ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะครับ คลิปนี้กะสิได้พาพี่พาน้องพยายามเบิ่งหนูที่ใส่ไว้เห็นล่ะครับพี่น้องเป็นไม้เก่าไม้เดิมบ่ทันได้กู้ออกหนีไปใส่ครับผมเอาไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับพี่น้องสิเป็นจังได บ่แม่นสิเบิดละบ่ครับพี่น้องหนู <laughs> เดี๋ยวเข้ามาก็คือมิดอิ่มซิมอยู่แท้ บ่มีติ่งมีซูนหยังเลยครับผม โอ้ขันค่ำคืนนี้บ่ถือกกับมื้ออื่นเช้าบ่ถือกหยังจักตัวนี่ คาดว่าก็สิได้เก็บกู้กลับล่ะครับบ้านนี้ หาไม้ไม่ใช่ครับผมบ่มีหยังครับ อยู่ใส่ละบ้านนี่ โอ้ยคือบ่ดินขวักคากขวักคากห้องจุดจาดจุดจาดขึ้นให้จักบาทแน่เถอะ เอ้ยพอได้มีผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหม่ เป็นตัวน้อยๆก็ได้ เอ้าหลังนั่นก็บ่มีหยังครับ คาดว่าสิบ่คือแล้วครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับผมหลังนี้ก็บ่มีหยัง มองเก่าไม้เก่านี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ใส่ไว้คือเก่าครับผม เอาไปเบิ่งกันอีกครับ มิดอยู่ครับพี่น้องมิดอยู่มิดอยู่เดี๋ยวนี้ นี่หมูนี่มองเคยได้แล้วผมก็เอาบ่วงเอาหยังมาใส่เพิ่มเติมเป็นสองหลังซ้อนตัวกันครับ นี่หลังหนึ่งก็บ่มีหยัง หลังนี้ก็บ่มีหยังถือกเคยถือกแล้วครับอยู่หลังนี่ พุ่นละเพิ่นเพิ่นลงไปเกียกน้ำอยู่ ให้น้าพุ่นครับ <laughs> มาเมื่อนี้ก็บ่มีหยังครับผม เอ้า ยังอยู่จักหลังดอก ยังอยู่สี่หลังวะครับจำบ่ผิด สองหลังอยู่นี่กะบ่มีหยังครับผมนั่นนั่นหลังหนึ่ง เอา นี่สองหลังที่เด็ด ถ้าผมสิไปใส่จังใส่ ผมใส่ไปสองหลังซ้อนกันรวดครับนี่พี่น้อง โอ้ยเอากะลั่นไปทั้งสองหลังอยู่ได้ล่ะนี่แม่นเพิ่นลั่นฟรีลั่นฟ้าวนั่นล่ะครับพี่น้อง เอ้ย ปรับเพิ่นเนี่ย ปรับแผนสู่เอ้าเฮ้ยเพิ่นก็สิลั่นฟรีนั่นแหละ เอาจังมาลุ้นมาชมมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้บ่คือครับผม
ลูกตาสิไปไหน
ฮะ
สิไปไหน
ไม่ก็สิไปพยายามหนูตัวเฮ็ดหยัง สิไปน้ำบ่
เอ๊ะ มาหนูหนูสิให้พร
สิให้พรให้พรเนี่ยง
ให้พรไปหาหนู
โอ้ให้พรไปหาหนูเอาเอาเอามื้อคืนแห่งบ่มานอยู่เอามื้อเช้าเช้านี่ให้มันได้มานเนื้อบาทนี่
ขอให้ได้หนูได้หลายขอให้ได้หนูโตบักง่ายเด้อ
สาธุ ความหมานจงมีแก่ผู้ข้า ไปบ่ไปทำลงบ่
ว่ามันกัด
เออมันไกลบ่ต้องไปดอกคันลุงใส่อยู่ละบ้านเฮานี่จังไปเด้อ อ่าไปเดี๋ยวลงไปก่อน
จ้ะ
เออเพิ่นสิหมานบ่เนาะบาดนี้หลานสาวให้พรเจ้า ตะลิตัวหลานสาวเพิ่นให้พรครับพี่น้อง เพิ่นอยากมาน้ำบางหันนี่เพิ่นอยากมายามหนูน้ำก็บ่ได้พาเพิ่นมาดอกสิสมพรเพิ่นให้บ่ ผมละว่ามันบ่คือครับพี่น้องเอาครับสวัสดีเช้านี้ล่ะครับผมไว้บ่แม่นเช้าสวยแล้วครับสวยแล้วสวยแฮงแล้วจนว่าแดดออกแฮงแล้วครับพี่น้อง สิสมพรปากเพิ่นบ่บ่เช้านี่จังว่าผมบ่ตื่นเต้นบ่ดิ้นบ่ดันว่าสิมาแต่เช้าล่ะครับเพราะว่ามันเป็นทรงบ่คือตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นล่ะครับ เอาได้หรือบ่ได้ผมก็สิกู้ออกหนีล่ะครับพี่น้องอืมสิกู้ออกไปหาใส่หม่องไม้ครับผมเอาไปลุ้นไปชมน้ำกันครับเดี๋ยวลงไปแล้วกะบ่มีหยังดอกครับพี่น้อง อืมอยู่นี่เอ้ย บ่คือบ่คือเอาเดี๋ยวผมจังสิมาเก็บกู้เพิ่นครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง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  บ่แม่นแม่นแล้วบ่ครับ ป๊าด ดำคึกมึกเลยครับพี่น้องดำคึกมึกเลย นั่นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวนี้ผมยืนอยู่เถิงครับธรรมดาผมก็สิ ลงไปยามอยู่พุ่นละเพิ่นว่าสิกู้ว่ามันบ่คือก็เลยสิพาพี่พาน้องยามเบิ่งเล็กๆน้อยๆนี่ผมใส่ไว้นี่ครับนี่มันเป็นทางสอดออกมานี่แหละนี่ทางสอดออกมานี่นี่นี่ปลายนิ้วผมนี่ไปจังสิเขาไปใส่พุ่มนั่นน่ะนะครับนี่แสดงว่าเพิ่นที่ออกมาตะพี่ครับเพิ่นมาต่ำหลังนี่แหละนี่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 เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง พี่น้อง มันสิอยู่อยู่บ่นี่บักกิโลครับนี่ แม่นบักกิโลดิ เปิ้ ผมว่าแม่นแม่นแท้ๆแล้วนี่ เดี๋ยว บ่ถึงโลก็ยังหน่อยเด้อครับนี่ คันบ่ถึงโลก็ยังหน่อยนี่ เอ้ยหมานสุดยอดเลยครับพี่น้องว่าแม่นสิทิ่มแขวว่าแม่นสิกินแห้วแล้วครับ เออ เอาให้พี่ให้น้องเลยเบิ่งคักๆอ่อนซ้อนน้ำผมเนี่ยพี่น้องอ่อนซ้อนน้ำผมเนี่ย เอาเดี๋ยวผมจังสิมาปลดเอาครับผมเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิ้นชีพในที่เกิดเหตุครับผมอ่าเรียบร้อยในที่เกิดเหตุเลยเดี๋ยวผมจังสิมาปลดเอาครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปยามซุ้มที่เหลือก่อนครับบาทนี้อยู่นี่ละอีกจักหลังดอกนี่โอ้บ่แม่นที่ย้อนหลานสาวอวยพรให้นั่นบ่พี่น้องจังสิมานเอ้าสองหลังนี่ก็ลั่นไปอยู่เด้ครับคือจังลักษณะมีหนูมาพันไปอยู่เด้นี่ หรือผมสิเอาขาไว้อีกบ่เนาะพี่น้อง นี่นี่ก็ลั่นไปอยู่ นี่แม่นอีหยังดอกมาลั่น <laughs> คาดว่าเพิ่นสิลั่นเองล่ะคิดว่าเด้ เอาหยังบ่หยังก็สิกู้คือเก่าหั่นล่ะครับพี่น้องจังวนมาจอบเอาเพิ่นใหม่ สองหลังอยู่นี่บ่มีหยังครับ ยังอยู่ปกติดีคือเก่า นั่นก็ได้ สองหลังอยู่นี่ก็บ่มีแล้วล่ะครับนี่ เดี๋ยวมาบ่วงสักคือเดืออยู่ <laughs> เอาบ่มีหยังแล้วล่ะครับพี่น้องเท่านี้มีตัวเดียวครับมีตัวเดียวเปิดเต้าตัวเดียวนี่กระมานสุดยอดเลยเด้อพี่น้องบาทนี่ผมมามันที่บ่มีแต้มเลยครับผมเอาเดี๋ยวผมไปปลดเอาก่อนครับพี่น้อง มาปลดเอาหนูตัวนี้ก่อนครับพี่น้องบาทนี่ โอ้ย เกี่ยวจำเงาเลยครับพี่น้อง จำเงาเลย จำเงาหญ้าเลยนี่ดึงขึ้นมาเบิดเลยโอ้ยคันเพิ่นบ่เรียบร้อยนี่แม่นบ่ได้กินครับพี่น้อง คันเพิ่นบ่เรียบร้อยนี่แม่นบ่ได้กิน แต่ละก็เกี่ยวไปคักเนี่ยเดี๋ยวโอ้ย ห้วยบ่วงลวดก็จนกิ้วแล้วครับพี่น้อง เกือบมันขาดครับโอ้ย แข็งเกเรครับพี่น้องแข็งเกเร คาดว่า คาดว่าเพิ่นสิเถือกตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้องแข็งเกเรเลยนี่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่กับแขนผมบ่เหรอ <laughs> มันบ่น้อยเลยครับพี่น้องแต่ว่าก็คิดว่าบ่ถึงดอกโลนาที่เจ็ดแปดขีดนี่มีอยู่ครับผม สุดยอดครับสุดยอด พี่น้องว่ามันน้อยเสมอเหิง ก็ว่ามันคักเตือบแล้วครับเป็นบักผูใหญ่ครับพี่น้องเป็นบักผูใหญ่ คักสุดยอดครับ สิว่ามันธรรมดาบ่พี่น้อง โอ้ย เฮ้ยลวดจนกิ้วเกือบแม่นขาด คันแม่นเพิ่นบ่เรียบร้อยนี่แม่นขาดก่อนครับพี่น้อง เออ นี่ครับแข็งเกเรเลย เป็นลักษณะบักผูใหญ่นั่นแหละครับพี่น้องขนแดงกึกเสือกเลยโอ้โห คัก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  โอ้เป็นน้ำขวัญหลานสาวเลยพวกครับพี่น้องเอาที่ได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องล่ะครับบ้านนี้คลิปนี้เอาเพิ่นเข้าเมื่อบ้านเมื่อซองน้ำครับผม อืมเอาไปอ้างหลานสาวเพิ่นก้อนบาทนี่ <laughs> เพิ่นคือสิดีใจแฮงว่าไปย่องว่าเป็นน้ำอัน คาถาเพิ่นเป็นน้ำพรเพิ่นนั่นนะครับ <laughs> จักแม่นเพิ่นอยู่บ่พุทธละเดือนนี้ก็ได้เอาก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องเข้าเมื่อบ้านเมื่อซองเลยครับผมบ้านนี้บ่วงผมก็จังสิเก็บกู้ไปน้ำหาไม้ไม่ใส่ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนละครับในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงเมืองแยงคือเก่าละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม เมียนน้องเมียน ว้ายมาและเด้อมาและเด้อมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้บาดนี่ เฮ้ย เห็นว่าควันน้องเมียนให้ลง เอิ้ง คักว่า เอา จับอยู่บ่ เอ้ยโอ้คาถาคือดีแท้ว่าควันคือดีแท้ว่าหน้าผู้ชายครับหน้าผู้ชายเพิ่นลงมาหาอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าคันได้หนูตัวใหญ่ๆเอาไปให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นเอาก็สิได้เอาไปเพิ่นล่ะครับบาดนี้ผมตะคิดพ่อครับเพิ่นมาเว้าไว้แต่สองสามมื้อแล้วล่ะยังบ่ทันได้ตัวใหญ่ปานนี้จักเที่ยก็สิได้เอาไปเพิ่นล่ะครับบาดนี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังกินบ่ ไปไปน้องเมียนเอาไปตาแปเอาหนูตัวนี้ไปตา
ไปกันเล
ไปไปไป
ย
ขี่จักรยานน้ำก้นครับ ว่าขี่มอไซค์มาน้ำกับพ่อมา เอามาฮอดแล้วล่ะครับบาดนี้ พี่น้อง เอาไปตรงนี้เอาหนูไปตาเพิ่น
อ้าวหนูยังไม่คักมาเนี่ยเด็ด
โอ้
นี่ล่ะ
อืม
โอ้ยหนูไปใส่ไหน
อันตาเพิ่นเว้าไว้ว่าเที่ยได้เอาไหมเพิ่น
ตัวใหญ่อีหลี
ไม่
ยังไงเห็นหนูไม่รู้ยมึงไง
หมานหมานหมานผมจะได้เอามาให้
โอ้ย
ได้คู่เที่ยก็บ่ใหญ่ปานนี้
อะโทษว่าโทษ
เฮ็ดหยังกินเหรอพ่อน่ะ
ก็ดี
ขัวสิอ้อมไปซะละติ
หัวอ้อมไปแล้ว
อืมเอา
มีไง มันเงียบเงียบหมดแล้ว
โอ้ ยก็สิแซ่บดีพอดพุ่นแหล้ว